คนล่ามเหรอลูก โอ้ยเป็นอะไรอ่ะ
พอดีว่าตอนนั้นน่าจะเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง กำลังจะเตรียมตัวนอนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเปิด เข้า TikTok แล้วดันเจอคลิปเขาลงเป็นเหมือนน้องติดอยู่ตรงเกาะกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไล่อ่านคอมเมนต์ดูแล้วไม่เห็นมีการอัปเดตว่าน้องเป็นยังไงบ้าง ก็เลยรีบขับรถออกไปเลยค่ะ แยกลำสาลีค่ะ ใช่ จะอยู่ตรงโซน เหมือนพวกก่อสร้างอะค่ะ ซึ่งแบบเหมือนน้องถูกมัดล่ามไว้ตรงนั้น อย่างแรกเลยค่ะ คือสงสารแบบจับใจเลย <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยค่ะ ก็คิดแค่ว่าน้องจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้ในณตอนนี้ เพราะว่าฝนมันกำลังจะตกอะค่ะ
แล้วตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างคะ
สดใสขึ้นเยอะเลยค่ะ จากเมื่อวาน มีเห่าส่งเสียงแจ๋วเลยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้จะมีพาไปค่ะ ตรวจสุขภาพแล้วก็ดูว่าน้องจะเป็นอะไรบ้างไหม หรือน้องก็อาบน้ำตัดขนค่ะ เพราะว่าน้องมีเห็บ